สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมต้อมนิสสันบางจากอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูชุดแต่งของรถนิสสันหนึ่งรุ่นคือ คันนี้นะครับ เป็นนิสสัน Navara Kingcab สองจุดห้า SL เกียร์ธรรมดาราคา หกแสนเก้าพัน บาท ชุดแต่งที่ติดตั้งไปในรถคันนี้จะมีทั้งหมดด้วยกัน สิบเอ็ด ชิ้นนะครับ ทั้งหมด สิบเอ็ด ชิ้นนี้จะอยู่บริเวณไหนบ้าง และแต่ละชิ้นหน้าตาจะเป็นยังไง ก่อนอื่นผมจะให้ทุกท่านได้ดูคันนี้ในสภาพก่อนตกแต่ง ไปดูกันครับ
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in.
เอาละครับ หลังจากที่เราได้เห็นรถสภาพเดิมๆก่อนตกแต่งแล้ว คราวนี้ผมจะพาไปดูหลังจากที่รถคันนี้ได้ทำการตกแต่งชุดแต่งไปทั้งหมด สิบเอ็ด ชิ้นจะอยู่ตรงจุดไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่จุดหน้าก่อนเลยนะครับ ชิ้นที่หนึ่ง คือสเกิร์ตด้านหน้านี้นะครับ สเกิร์ตด้านหน้าจะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ คือชิ้นนี้ เก็บงานด้วยตัวจะเป็นยางรองขอบสเกิร์ตนะครับ ทำให้สเกิร์ตได้แนบกับตัวรถมากที่สุดนะครับ สเกิร์ตก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ พร้อมตัดลายด้วยสีดำเงานะครับ บริเวณด้านล่างก็จะทำเป็นตะข่ายรังผึ้งคล้ายๆกับตัวด้านบนตัวนี้นะครับ ที่จะเป็นสีดำด้าน ซึ่งชิ้นนี้จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานของตัวรถนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ทำเพิ่มขึ้นมานะครับ ด้านบริเวณตรงกลางก็จะทำเป็นคล้ายๆกับกาบสีดำด้านนะครับ ตัดลายด้วยเส้นสีแดง ชิ้นแรกก็คือสเกิร์ตด้านหน้านะครับ หน้าตาจะประมาณนี้ เราไปดูกันต่อที่สเกิร์ตด้านข้างนะครับ สเกิร์ตด้านข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัดลายด้วยสีดำด้านพร้อมเดินเส้นสีแดงมาให้ด้วยนะครับ ตั้งแต่ด้านหน้ายาวไปถึงด้านหลังเลย พร้อมกับพร้อมกับเก็บงานด้วยยางรองขอบสเกิร์ตเช่นเคยนะครับ สเกิร์ตด้านข้างจะมีทั้งหมดด้วยกันสี่ชิ้นนะครับ ด้านซ้ายสองชิ้น และด้านขวาสองชิ้น สองชิ้นที่ว่าคือจะมีชิ้นที่อยู่บริเวณหัวเก๋งนะครับ คือชิ้นนี้ อีกชิ้นหนึ่งก็จะอยู่ที่บริเวณลูกกระบะท้ายนะครับ ชิ้นที่สองคือสเกิร์ตด้านข้าง เราไปดูกันต่อที่ชิ้นที่สามคือสเกิร์ตด้านหลังนะครับ สเกิร์ตด้านหลังก็ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ พร้อมด้านล่างทำเป็นสีดำด้าน ตัดลายด้วยเส้นสีแดงเช่นเคยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตัวที่ยึด กรอบป้ายทะเบียนนะครับ สเกิร์ตด้านหลังก็จะแบ่ง เป็นทั้งหมดสามชิ้นนะครับคือชิ้นด้านหลังหนึ่งชิ้น และชิ้นด้านข้างอีกสองชิ้นซ้ายขวานะครับ เก็บงานด้วยยางรองขอบสเกิร์ตด้านบนเช่นเคยนะครับเพื่อให้แนบกับตัวรถ ชิ้นด้านข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ พร้อมกับสีดำด้านและตัดลายด้วยเส้นสีแดงเช่นเคยนะครับ ชิ้นที่สามคือสเกิร์ต หลัง ต่อไปเราไปดู ครอบสปอยเลอร์ฝาท้ายนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัดด้วยสีดำด้านพร้อมมีเส้นสีแดงตัดลายมาให้นะครับ ด้านบนก็จะประมาณนี้ ชิ้นที่สี่ผ่านไปไปดูชิ้นที่ห้านะครับชิ้นที่ห้าคือตัว roll bar หรือ sport bar ครอบอยู่ที่บริเวณ กระบะกระบะท้ายนะครับ ทั้งสองข้าง คือชิ้นนี้ และชิ้นนี้นะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัดกับสีดำด้านพร้อมเดินเส้นสีแดงตัดลายมาให้ เราไปดูกันชิ้นต่อไปคืออยู่ที่ด้านบนนะครับ ชิ้นต่อมาคือสปอยเลอร์หลังนะครับ จะทำเป็นสีดำเงามาให้ และอีกชิ้นหนึ่งที่อยู่ด้านบนคือครอบเสาครีบฉลามนะครับ ก็จะอยู่ในชุด ตกแต่งตัวนี้เช่นกันนะครับ ชิ้นนี้ ครอบ เสาวิทยุบริเวณเสา เอ นะครับเป็นลายธงชาติ เท่านั้นนะครับเราจะไม่ได้ทำสีอื่นมาให้เลย ชิ้นต่อมาคือ ครอบ เสากลางประตูนะครับ ก็จะเป็นลายเคฟล่าแบบนี้นะครับ ชิ้นต่อมาคือ ครอบ กระจกมองข้างนะครับ จะทำเป็นสีดำเงา พร้อมตัดเส้นสีแดงมาให้ด้วยนะครับตัวนี้จะทำเป็นสีเดียวกับ กับชิ้นงานไปเลย ซึ่งของเดิมจะเป็นสี ดำด้านนะครับก็จะคล้ายๆกับมือจับประตูอย่างนี้นะครับดำด้าน ตอนนี้เราครอบมาเป็น ดำเงา และชิ้นสุดท้าย อยู่ที่บริเวณด้านหน้า คือชิ้นนี้ครับ กระจังหน้าเราจะทำเป็นแบบครอบนะครับของเดิมก็ยังอยู่เราครอบทับไปมีชิ้นซ้าย ชิ้นขวา และ ด้านบนพร้อม ตัดเส้นสีแดงมาให้นะครับซึ่งปกติสองชิ้นนี้จะไม่มีนะครับ มันจะเป็น ช่องว่างๆเหมือนด้านล่างนี้นะครับ หน้าตาทั้งหมดก็จะประมาณนี้ จากเดิมที่เป็นสีดำด้านตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็น สี ดำเงา มาให้เลยนะครับ เอาละครับทั้งหมดนี้ก็คือชุดแต่งทั้งหมด สิบเอ็ด ชิ้นของ นิสสัน Navara รุ่น สองจุดห้า SL King Cab ราคา หกแสนเก้าพัน บาทสำหรับลูกค้าที่จองรถตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หรือจนกว่าโปรโมชั่นจะเปลี่ยนแปลง เราแถมชุดแต่งชุดนี้ให้ฟรีๆเลยนะครับ พร้อมเงื่อนไขอื่นๆก็ยังคงเดิมคือส่วนลดประกันภัยและของแถมอื่นๆนะครับผม โปรโมชั่นของนิสสันจะเปลี่ยนแปลงทุกๆหนึ่งเดือนนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก ห้า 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 สอง สาม สี่ หก อ่าผมเซลล์ต้อมนะครับผมดูแลในเรื่องของตัวรถใหม่ที่สาขาบางจากตรงนี้อยู่ สำหรับลูกค้า ท่านไหนที่สะดวก คุยทาง ไลน์ก็สามารถ เมมเบอร์และแอดไลน์เข้ามาได้นะครับหรือกดที่ลิงก์เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับผมผมจะทิ้งไว้อยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ สำหรับคลิปนี้คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ถ้ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะพาไปดูรถนิสสันรุ่นไหนอีก ก็รอติดตามกันดูนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ